อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เช่นการใช้แท็ก P เพื่อขึ้นพารากราฟใหม่ การใช้แท็ก บี อาร์ เพื่อเพิ่มช่องว่างระหว่างพารากราฟนะครับ แต่จะเป็นช่องว่างที่ไม่มีการย่อหน้า <coughs> heading หนึ่ง heading สอง การจัดการ format ของหัวเรื่อง แต่มีตั้งแต่ heading หนึ่ง ถึง heading หก นะครับ <coughs> การใช้ตัวหนา การใช้ตัวเอียงนะ Pre คือใช้ในการแสดงข้อความและให้มีการย่อหน้าเข้าไปด้วยนะครับ ไอ เอ็ม จี คือใช้คำสั่งในการแทรกรูปภาพ A reference ก็จะใช้ในการแทรกลิงก์เพื่อเชื่อมโยงไปยังหน้าต่างๆของเว็บไซต์เว็บไซต์ หรือเราจะใช้แท็ก comment ในการที่จะแทรกเพื่อให้โปรแกรมเมอร์ระบุนะว่าบริเวณนี้เรียกว่าอะไรแต่ไม่ต้องไปประมวลผล ก็จะเป็น element tag ต่างๆที่จะ เอช ที เอ็ม แอล tag ต่างๆนะครับที่นิยมใช้ ก็เดี๋ยวเราจะเรียนกันในภาคปฏิบัติเนาะนอกเหนือจากแท็กเมื่อสักครู่แล้วก็จะมีแท็ก table นะครับที่ใช้ในการสร้าง table สร้างแถว สร้างคอลัมน์แท็ก ยู แอล ก็จะตามด้วย ยู ไอ ใช่ไหมครับก็คือ order list ลักษณะที่เป็น bullet เป็นข้อความเป็น bullet bullet แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้สี่เหลี่ยมหรือกลมเราก็ไปใส่เป็นค่าพารามิเตอร์เข้าไป หรือถ้าเป็น order list นะเป็นตัวเลขเราก็ใส่ได้ ตัวเลขก็เป็นได้ทั้งกอไก่ ขอไข่ คอควายนะครับ หรือ A B C หรือเลขโรมันหรือเลขอาราบิกก็ได้นะครับ Span span ใช้ในการที่จะกรุ๊ปเขาเรียกว่าส่วนที่เราจะแสดงผลนะครับที่อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะเช่นข้อความบริเวณนี้นะหรือใช้ฟอร์มแท็กฟอร์มในการที่จะระบุว่าเราจะมีการสร้างฟอร์มในการป้อนข้อมูลนะครับหรือเป็นบล็อกในการแสดงผลข้อมูลนะแท็กฟอร์มระบุแล้วว่าบริเวณนี้คือบริเวณที่จะทำการป้อนข้อมูล ก็ใช้แท็ก input ในการที่จะระบุว่า field ที่เราต้องการที่จะให้ป้อนข้อมูลเป็นไปในลักษณะใดนะครับแต่บางครั้งเราอาจจะเป็น text area ให้ป้อนให้ผู้ใช้ป้อนความคิดเห็นนะซึ่งมันมากมันมีมากกว่าหนึ่งบรรทัดเห็นไหมครับ หรือเราอาจจะให้ป้อนที่อยู่ยาวๆ หรือป้อนข้อคอมเมนต์ต่างๆ ในการเลือกใช้ Input ก็จะมีลักษณะที่เป็นพารามิเตอร์หลายแบบนะครับ บางทีเราอาจจะเลือกใช้ลักษณะแบบ drop down list ให้เลือกลงมา select แบบไหน หรือจะใช้เป็นแบบ input radio button input radio ก็คือเป็นลักษณะเป็นกลมๆ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกให้เลือกนะครับ เดี๋ยวพวกคำสั่งพวกนี้ก็จะได้เรียนตอนคาบปฏิบัติเนาะอันนี้คือ tag title เพื่อระบุว่าเว็บไซต์ของเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะใช้ในการแสดงผลอยู่ในส่วนของ title bar นะครับ บางทีภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นหัวเว็บนะลิงก์นะเป็นการที่จะเชื่อมโยงนะครับ โดยอ้างอิงถึง ซี เอส เอส นะครับ เดี๋ยวก็จะสอนตอนลงมือปฏิบัติ ในบางครั้งเราเขียน เอช ที เอ็ม แอล แล้วเราต้องการระบุรูปแบบการจัดรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล โดยให้ไปอ้างอิงไฟล์ข้างนอก เราก็จะต้องใส่ลิงก์เข้าไปในไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล เพื่อให้รู้ว่าไปนำข้อมูลของไฟล์นี้มาใช้นะครับแท็ก script เพื่อใช้ในการแทรก JavaScript ลงไปในตัวเว็บ เอช ที เอ็ม แอล อ่าทีนี้ถ้าปัจจุบัน เอช ที เอ็ม แอล ก็อยู่ที่เวอร์ชันห้า นะครับที่เราใช้อยู่ดังนั้นก็จะมีแท็กใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะแท็กใหม่ๆเกิดขึ้นก็สามารถที่จะจัดการข้อมูลในลักษณะที่จัดการในส่วนของคอนเทนต์นะครับในหมวดของคอนเทนต์เช่นใส่ section เข้าไป นะใส่ header footer summary aside detail mark ใส่รูปภาพ fig caption คำอธิบายใต้ภาพ เมนูต่างๆ ก็จะมีแท็บต่างๆ ให้เลือกใช้เพื่อจัดการกับคอนเทนต์ได้สะดวกขึ้นนะครับ เหมือนปัจจุบันเวลาเราเขียนเว็บไซต์นะ เราก็จะมีแท็บตรงนี้ header นะแล้วก็ข้างในตรงกลางเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเมนู บางทีเมนูเราก็จะโผล่บริเวณตรงนี้เราก็จะเรียก บริเวณตรงกลางนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น section ต่างๆนะครับ เราก็จะใส่ section นี้ section นี้ข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วด้านล่างเราก็จะเรียกว่าเป็น footer นั่นหมายความว่าแสดงผลในส่วนของ ด้านล่างของเว็บไซต์นั่นคือตัวอย่างบางทีเรามีรูปภาพแล้วเราก็ใส่อยากให้มีคำอธิบายใต้ภาพนะครับ เราก็จะเรียกเป็น figure นั่นคือตัวอย่างของแท็กใหม่ๆ เพื่อทำให้การแสดงผลสามารถแสดงผลได้อย่างสวยงามมากยิ่งขึ้น หรือ แท็กที่เกี่ยวข้องกับภาพนะวาดการวาดภาพ ที่มีลักษณะที่มันซับซ้อนนะครับ เป็นสเกลเวกเตอร์กราฟิกมากขึ้น หรือรูปภาพที่มี shape รูปร่างประหลาดประหลาด รวมถึงการวาด ด้วย JavaScript แล้วก็การจัดการเกี่ยวกับภาพสามมิตินะครับ เพราะว่าปัจจุบันเราก็ใช้เขาเรียกว่าตัวเครื่องมือในการวาดภาพนะครับ ด้วยเทคนิคสมัยใหม่มากขึ้น และที่สำคัญสามารถจัดการกับวิดีโอและ audio ได้ดียิ่งขึ้น และอุปกรณ์ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ปัจจุบันเราจะเห็นว่าทุกอย่างก็จะรันผ่านเว็บนะครับ บางทีมีการขอสิทธิ์กล้อง ขอสิทธิ์ไมโครโฟน นะนั่นหมายความว่าก็จะจัดการกับตัวอุปกรณ์ได้ นะในส่วนของวิดีโอก็สามารถ จัดการเกี่ยวกับการ pause การเล่น การเซฟนะครับ ย้อนหลังได้เสียงสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ Export ออกมาก็ได้ นั่นคือแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ห้า ที่จะมาช่วยในการให้เราเขียนเว็บทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาษาที่ใช้เนาะในบางครั้งเราอาจจะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ นักศึกษาสามารถลิงก์ คลิกที่ลิงก์นะครับเพิ่มเติมได้อย่างเช่นเราจะใส่ลิงก์นี้เข้าไปนะเราก็ใช้ a link เนี่ย number list ก็จะเป็นนะในบางครั้งเราก็จะมีเขาเรียกว่า ภาษาใหม่ๆเกิดมามากขึ้น นะ อย่างนี้เมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างของผลลัพธ์นะครับที่ใช้ คำสั่ง